ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ค่ะมาพบกับแม่ติ๋มอีกเช่นเคยนะคะแม่ติ๋มเชฟประจำบ้านนะคะ วันนี้แม่ติ๋มจะชวนทุกคนค่ะมากินข้าวกับแม่ติ๋มนะคะแม่ติ๋มทำส้มตำนะคะส้มตำอันนี้ส้มตำค่ะส้มตำนี่ส้มตำปูปลาร้านะคะแม่ติ๋มทำเองนะคะค่ะอันนี้ก็เป็นตำปูนะคะค่ะอันนี้ก็มี หมูสามชั้นทอดค่ะหมูสามชั้นทอดทอดน้ำปลานะคะค่ะสามชั้นทอดน้ำปลานะคะ ค่ะก็อันนี้ก็มีเนื้อนะคะ ค่ะเนื้อย่างนะคะ ค่ะอันนี้ปลานะคะ ปลาปลาทอดหม้อไร้น้ำมันนะคะอันนี้นะคะ ค่ะนะคะอันนี้ก็เป็นผักกับแก้มเนาะอันนี้ขนมจีนค่ะนะคะมีข้าวเหนียวข้าวเหนียวแม่ติ๋มไม่ได้นึ่งค่ะอันนี้ข้าวเหนียวซื้อมาเป็นแปะๆเอานะคะค่ะทุกคนมากินกับแม่ติ๋มนะคะค่ะ แม่ติ๋มจะกินนะคะส้มส้มตำนะคะวันนี้ส้มตำขออนุญาตใช้มือนะคะส้มตำต้องกินมือเนาะ ค่ะ แม่ติ๋มจะกินแล้วนะ ส้มตำฝีมือตัวเองนะคะ นี่ค่ะ แซ่บค่ะ อร่อยมากๆหมู แก่ไฟไปนิดนึงค่ะ แม่ติ๋มเผลอ แม่ติ๋มเผลอ หันหลังให้แป๊บเดียว กรอบนอกนุ่มในค่ะหมู มาค่ะมาทุกคนค่ะมากินกับแม่ติ๋มนะคะอร่อยค่ะ อร่อยมากเลย ต้องบอกว่าอร่อยมากๆเลยค่ะ มะละกอที่บ้านแม่ติ๋มมีเยอะเลย ใครอยู่แถวนี้ไม่มีละแม่ไม่มีมะละกออยากกินส้มตำมาบ้านแม่ติ๋มได้นะคะ อันนี้ปลาค่ะ ปลามาจากสวนนะคะ มาจากบ้านสวน ทอดหม้อไร้น้ำมัน ก็จะแห้งค่ะ อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ ส้มตำปูนี่นะคะลูกสาวเขาไม่กินปลาร้าค่ะแม่ติ๋มก็เลยทำส้มตำปูให้ อร่อย เราจะกินเมื่อไหร่ก็ไม่เบื่อค่ะ มันอร่อย ส้มตำเป็นอาหารของ คนไทยเราประจำของคนไทยอยู่แล้วเนาะ กินยังไงก็ไม่เบื่อนะคะ ทุกคนวันนี้ทุกคนกินข้าวกับอะไรกันคะเนี่ย มา มีอะไรมา มา มาไอ้นี่กับแม่ติ๋มเลยค่ะเนี่ย อร่อย กะหล่ำค่ะ น่ากินไหมคะเนี่ย กินส้มตำต้องกินหลายๆคนนะ กินคนเดียวก็นั่งกินคนเดียวก็ แต่มันก็อร่อยอยู่ นี่ใบโหระพานะคะ ใบโหระพานี่ก็มีที่บ้านค่ะ อืม ค่ะ ค่ะทุกคนคะ ฝนตกบ้างไหมคะที่บ้าน บ้านแม่ติ๋มฝนตกนะคะ ตอนนี้ก็ตกอยู่ค่ะ ค่ะ ช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะ น้ำก็จะท่วม บ้านใครอยู่ที่ใกล้น้ำก็ระวังนะคะ ค่ะ อากาศฝนฟ้าตอนนี้กำลังมามาอย่าง บ้านแม่ติ๋มตกทุกวันเลยค่ะฝนนะคะ ค่ะ ก็ทุกคนก็ระก็ระวังนะคะ รักษาสุขภาพกันนะคะ ค่ะ ช่วงหน้าฝนนี่เป็นผู้กำลังเข้านะคะ โรคภัยไข้เจ็บก็มา ยังไงก็ทุกคนก็ดูแล รักษาสุขภาพกันนะคะ อย่าให้เจ็บให้ไข้นะคะ ค่ะ ด้วยความรักและเป็นห่วงนะคะ ที่แม่ติ๋มพูดเนาะทุกคนค่ะนะคะ ดูแล รักษาสุขภาพกันให้ดี อย่าลืมนะคะ ไปไหนก็อย่าลืมช่วงนี้หน้าฝน อ่าล่มนะคะ ที่สำคัญแมสนะคะ อย่าลืมค่ะ ค่ะ ค่ะถ้าว่าแม่ติ๋มก็ ขอจบเท่านี้นะคะ แม่ติ๋มก็ฝากคลิปนี้ชอบคลิปนี้ แม่ติ๋มก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้แม่ติ๋มด้วยนะคะ เพื่อจะได้ชมคลิปต่อต่อไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณทุกคนค่ะ บ๊ายบายค่ะ แม่ติ๋มจะขอตัวกินต่อนะคะ บ๊ายบายค่ะ